สวัสดีค่ะยายตาพัทยาพากินพาเที่ยวนะคะ มื้อนี้ยายตามากินข้าวข้างแม่น้ำเจ้าพระยาจ้า ข้างโรงแรมโฟร์ซีซั่นนะคะใกล้ๆกับโรงแรมแชงกรีลาโอเรียนเต็ลนะคะ อยู่คนละหม่อง บ่ไกลกันจ้ะเหลียวเห็นอยู่พู้น โรงแรมแชงกรีลาเลยสะพานไปนะคะแล้วก็เป็นโอเรียนเต็ลอยู่พู้น จ้ะ เข้ามาธุระกรุงเทพค่ะก็เลยมากินข้าววิวสวยงามค่ะเดี๋ยวนี้ก็ ประมาณ5 โมงกว่า5:20จ้ะ วิวงามงามจ้ะ จักหน่อยอีกก็ ตะเว็นตกดินก็สิงามอยู่แต่ว่าอย่าถ่ายไปทางนั้นสิ แสง จ้ะแสงสิหลาย อันนี้เป็นเรือ Royal Princess Cruise ค่ะเป็นเรือ กินข้าวเย็นเรือเนาะค่ะเนาะ ยายก็เคยไปกินอยู่เดะแต่กี้ ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเรื่อยๆจ้ะ ล่องไปขึ้นไปพู้นล่ะเพิ่นขึ้นไปทางวัดพระแก้วพู้นล่ะ จ้ะเพิ่น คนหลายป๊าดคือหลายแท้จ้ะ นะคะ วิวสวยสวยข้างแม่น้ำเจ้าพระยา จ้ะ วิบวับหลายวิบวับหลายกับพาครอบครัวมานั่งกินข้าวชิลๆข้างแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะเนาะ คนกรุงเทพ น้ำหลายจ้ะน้ำยังหลายอยู่ จ้ะสวยงามสวยงามค่ะ อันนี้เป็นวิวของโรงแรม ค่ะ ค่ะ สวน ร้านอาหารอยู่ข้างในจ้ะเพิ่นกำลังสิเข้าข้างในกัน มานั่งกินอยู่ terrace ข้างนอก จ้ะ โอเคนะคะ นี่แหละค่ะวิวแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพนะคะ ยายอยู่ฝั่งพระนคร ฝั่งกรุงเทพทางคุณมันสิเอิ้นฝั่งธนเนาะค่ะเนาะ สองฝั่ง จ้า จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาเนี่ยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ
He got scholarships at the Yin Yang. I think he got that big one for 40,000 to go study at Oxford for a year. And anyway, he took an exam once, and it's a 3-hour exam you sit down to, right? He wrote, the rumor is he wrote like 9 or 10 sentences, and he got a high distinction because he just distilled it down.